สวัสดีค่ะอาจารย์ A Montra ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูจุดเด่นจุดด้อยนะคะสำหรับเด็กๆที่เกิดปีฉลูกันค่ะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามาเริ่มที่จุดเด่นของน้องกันเลยนะคะ ในนี้บอกว่าเด็กที่เกิดปีฉลูนะคะ มีเรื่องของการมองโลกในแง่ดีค่ะนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรใด ๆ ก็ตามมักจะได้รับความรักความเมตตาจากคนอื่น รวมไปถึงเป็นคนที่รักธรรมชาติด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะส่งเสริมในเรื่องต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้น้องรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีเรื่องของไอเดียใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นมาได้ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของจุดด้อยนะคะ ของน้องเขาหรือจุดอ่อนนะคะ ในนี้พูดถึงคำว่าจุกจิกนะคะ หรืออาจจะจู้จี้ขี้บ่นในบางคนนะคะ ในเรื่องของตรงนี้ แล้วก็เป็นคนชอบดื่มชอบทานนะคะ อาจจะชอบขอขนมหรือชอบอะไรใหม่ ๆนะคะ อาจจะต้องดูแลในจุดตรงนี้นิดนึง เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้ รวมไปถึงน้องอาจจะพูดอะไรที่มันเกินจริงเกินมากกว่าในสิ่งที่เป็นสักหน่อยนะคะ บางครั้งอาจจะต้องมีการสอนตรงจุดตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเราพูดอะไรออกไปแล้วคำพูดเป็นนายของเรานะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ไว้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ค่ะ แล้วก็ใครอยากเรียนไพ่สามารถติดต่อได้ค่ะ